4 ก็ได้มีบันทึกถึงการที่เกิดกวนข้าวทิพย์จำนวน2กระทะเพื่อจะได้พระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมในวันมหานิยม ถือว่าเป็นของมงคลในช่วงเทศกาลออกพรรษาอย่างนี้นะครับ วันนี้ท่านทั้งหลายจึงได้พร้อมเพรียงกันมา ที่จะได้ทำการนำวัตถุต่างๆนะครับมันเป็นธัญพืชธัญญาหารนั้นผสมผสานลงไปครับก่อนที่จะได้ทำการเจียว การเจียวข้าวทิพย์นั้นได้ใช้ความวิริยะอุตสาหะนะครับจนกว่าว่าน้ำมันจากกะทินั้นจะแตกฟอง
มาถ่ายพี่น้องเขาเนี่ย
แล้วก็ผสมผสานเนื้อจำนวนมวลสารต่างๆนะครับถือว่าเป็นน้ำพืชธัญญาหารศักดิ์สิทธิ์นะครับที่พวกเราจะได้นำไปดื่มนำไปรับประทานก็เกิดความเป็นสิริมงคลน้ำมันจากข้าวทิพย์
วันนี้พี่น้องชาวเมืองร้อยเอ็ด จะได้สนุกสนาน รำวง ชาวบ้าน รำวงย้อนยุคนะครับจาก
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญกวนได้เลยค่ะ เอาอีลาเอารถไปกวนก่อนลูกเอาเบอร์ทางไหนทางกลางไหนทางใหม่ ถูกแล้วถูกแล้ว ละละกวนละลูก
วนไปทางเดียวกันวนไปทางเดียวกัน
เอามากินเลยพี่ฟิล์ม
วนไปทางเดียวกันวนไปทางเดียวกัน
นี่มันดัง มันถึงจะสุกลูก มาค่ะมามา เชิญค่ะเชิญค่ะมาค่ะ ไปทางเดียวกันนะลูก มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ซึ่งนะครับรางวัลนะครับของการประกวดประดับประทีปโคมไฟในปีนี้นะครับ รางวัลที่1นะครับจะได้รับเงินสด 10,000 บาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
รู้ไหม เธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมที่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู นะว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนที่มาเยี่ยมเยือนจนถึงเรือนถึงบ้านน้องสาวอย่านึกลำคาญนะพี่เห็นมาใจตั้งแต่วันนั้นตัวฉันก็เลยเข็ดก็เลยไม่นอนไป เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาเถิดนะอะไรแม่มา โอมาเถิดนะอะไรแม่มาเร็วๆอย่า